อัดเลย
ไหน โอ้ มันตัวแดงๆโอ้
เนี่ยมันเป็นตัวเวลา
เห็นแล้ว
มันเป็นสี่เหลี่ยม โอ้ผมใส่แว่นมันไอขึ้นหน้าผม
อืม
โอ้ไฟแรงแต่ไปดูดไฟออกหมดเลยนะ ลุงบางว่า
ใส่แว่นในเลื่อมตามากมาก
ไฟแช็ก
ไฟแช็ก เนี่ยจุดตะเกียงตะเกียงไม่ได้
นู่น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  เดี๋ยวดูแล้วกันนะ
โอ้โหมีสีมาเลย
มีใบสีมาด้วย
ไปดูก่อน ไปดูก่อนนะคะของ FC บายสีสวยมากเลย โอ้โห สวยมากเลยเนาะ
เพิ่งมาเพื่อที่จะมาขอพรหรือว่าเอายังไงดี
ก็คือติดต่อธุระที่อีกอำเภอหนึ่งพอดีมันเป็นทางผ่านกลับบ้านนะคะ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายเนาะเลยบายสีงามแท้
สวยมากเลยนี่ครับนี่สวย
ไม่เคยมีเนาะ
ถ้าโอ้ยถ้าฝึกก็ต้องได้ อะไรของแกเนี่ย
สวยมากเลย
สวยจริงสวยจริง
แต่ก็สวยจริงค่ะ FC แต่ถ้าหนูทำก็ไม่ได้เหมือนกัน
วันนี้ต้องมาติดนะครับ
จ้ะ
สวยมากสวยมาก
บายสีคู่นี่
อันนี้เขาเรียก
สวยมากเลยค่ะ
ขันพรมครับ
ขันเทพกับขันพรมนะครับ
ขันเทพขันพรม
ฉีดให้มันเงาใช่ไหม
ใช่คือ
ไม่ให้มันแห้งไว้ ไว้เหี่ยวไว้
มันอยากให้สวยก็น้ำมันมะกอก
เอาน้ำมันมะกอกมา
นี่นะครับน้ำมันมะกอก
ไม่ก็ฉีด
แล้วยิ่งทำเองด้วยนะคะ
จ้ะฝีมือล้วนๆเลย
อยู่ที่สภา
สวยมากเลยเนาะ ดอกไม้สดด้วย
ฝีมือละเอียดยิบ
ถ้าไม่มีความ
ทำมาจากไหนคะนี่
ไม่ได้นะคะ
จาก โพนทองครับ
โพนทอง โอ้โหโพนทองนี่อยู่แล้วค่ะ
แม่เขาก็ทำถวายวัดทุกวัน
จ้าจ้าจ้ารู้ค่ะ
มืออาชีพนี่เองครับมืออาชีพแน่นอนแบบนี้
ปฏิบัติธรรมที่วัด
ทำไมครับอันนี้คืออะไรครับ
ตำบลหนองใหญ่
แม่
อ๋อ
เขาทำ3 ชั้นกับ5 ชั้น
โอ้โห
ถ้า9 ชั้นก็นานหน่อย
เทพหรือผมอะไรนะ
ขันเทพกับขันพรม
ใช่ไหมครับ
ขันเทพกับขันพรม
ขันเทพกับขันพรม
เหมือนกันแต่เรียกต่างกันเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำขึ้นหลายๆ
เป็นคู่เป็นคู่ เหมือนเงินเหมือนทองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับขันเงินขันทองประมาณนี้
ขันเทพขันเทพพรมขันพรมเทพเป็นเทพเป็นพรม
นี่ค่ะ กำลังประดับดอกไม้อยู่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกใบสีอะไรครับ
ใบสีเทพ
ใบสีเทพนะครับ
เทพพรม
มันจะมีหลายใบสี เริ่มจากใบสีปักชามอันเล็ก ใบสีเทพใบสี มันจะมีหลายใบสี นะครับ ก็เลยต้องถามผู้รู้ก่อน
ของดอกดาวเรืองเลย
ครับทุกคนจะได้รู้ด้วยกันด้วย
ดาวเรืองนี่ก็ความหมายก็รุ่งเรืองเนาะ
ครับ
รุ่งเรืองก้าวหน้า
ของแท้ครับไม่ใช่ของปลอมครับ ของแท้นะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะอย่าไปซุ่มไกล บังหน้ากล้อง เจ้าได้
เอามือเนี่ยเอาไว้ เอามือเนี่ยเอา
เพื่อนเขาดิ ด้วย
เสร็จแล้วอันหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วอันหนึ่ง เหลืออันที่สองนะคะ
อันนี้
เสร็จแล้วอันหนึ่งค่ะ
แก้บนหรือขอโชคครับ
ก็คือไม่ได้แก้บนไม่อะไรอะค่ะเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็
มาไหว้
มาก็เลยมาไหว้
น้องขอถามหน่อยอยากรู้ก็เลยถาม ไม่ได้มีอะไรบ้างนะคืออยากรู้
เนาะศรัทธาที่จะว่า
ค่ะพอดีศรัทธาพญานาคอยู่แล้วอะค่ะ
ครับก็เห็นสวยงามด้วยไม่ใช่อะไร
ถามว่าทำไมถึงทำสวยจัง
ไม่เคยมีเนาะ
แม่มันเป็นมืออาชีพไหมครอบครัวมันเป็นมืออาชีพ
คนบูชาพญานาคอยู่แล้ว ใช่ไหม
<laughs>
อยากถามว่าทำไมทำสวยจังตรงไปครับ มันจะไม่ได้8 นาทีก็เลยทำถามแบบอ้อมๆไปก่อน
ทำประจำ
แม่โทษเด้อ
สวยงามนะครับ
โทษเด้อโทษเด้อ
เดี๋ยวผมไปดูทะเบียนรถกันนะครับ 8946 นะครับ 8946 นะครับพรุ่งนี้แล้ววันนี้ไม่ทันแล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมีสิ่งที่สวยงามแปลกๆมาทะเบียนรถ 8946 นะครับ
ยกขึ้นหนูจะมุด
8946
ได้6 นาทีแล้ว
ให้เพิ่นเอาตรงนั้นออกก่อนบ่ เอาบ่พูดน่ะต้องพูดอ่ะ
บ่ค่ะบ่เป็นหยังหนูก็ไปไหว้ของหนูเองต่างหาก
ไปค่ะ
เพิ่นไหว้กันก่อน
ไปไหว้แล้วนะคะคือใส่ไม่ให้มันแห้งใช่ไหมคะ เพราะมันสดนะคะ เพราะว่ามันสด ดอกไม้สดใบตองสดนะคะ ถ้าไม่เลี้ยงน้ำก็ กลัวมันแห้งนะคะ สวยมาก
วันนี้ตอนนี้จัดใส่พานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราไป
เรียบร้อยแล้วนะคะจะไปถวายปู่แล้วนะคะ
ขันเทศขันพรมหรือพานเงินพานทอง
เรียกอะไรนะพันทองพันเงินพันทองใช่ไหม
ใส่พานสองชีวิตเลย ถวาย ถวายเทพ มันบ่ลงลึก
พานสวยงามครับไปครับเพิ่งทำสดเลย
มาจากบ้านเรามาประกอบ
สวย
ฝีมือใครทำเนี่ย
แม่ครับ
ต้องเป็นคนมีอายุแน่เลย
โอ้ผมก็ทำได้
60 กว่า
ผมก็ทำได้
ไปนะคะ
ไปตามไปดูนะคะ
ตามไปดูค่ะ โอ้ย ตามไปดูตามไปดู
ตั้งอยู่บนโต๊ะมันเป็นของ คุณย่า
บนโต๊ะหรือข้างล่าง
ย่าที่ไหว้
ทองอยู่ซ้าย เงินอยู่ขวา
ทองอยู่ซ้าย
ต้องกันหน่อยตรงนี้
ซ้ายเรา ต้องหาพ่อนะ
ซ้ายซ้ายเรา
ไหว้พ่อปู่เนาะ ไหว้พ่อปู่
คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ จ้ะมาไหว้ จ้ะคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะ ของไหว้ค่ะ